สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้าพ่อกับยายม้วนคือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายม้วนจะพาพ่อแม่พี่น้องมาต้มปลาร้าจ้าพี่น้องไปต้มปลาร้ากินสำหรับคนที่บ่กินปลาร้าดิบนะคะพี่น้อง เราไปเบิ่งวัตถุดิบนะคะองค์ประกอบของการต้มปลาร้ามีอหย่างแน่นะคะพี่น้อง ตามไปเบิ่งกับยายม้วนเลยจ้า เครื่องปรุงของเราก็มีเกลือจ้ะพี่น้องนะคะสำหรับถ้าปลาร้าบ่บ่บ่เค็มจ้ะก็จะเติมเกลือชูรสรสดีจ้ะพี่น้องแล้วก็น้ำตาลนะคะน้ำตาลทรายถ้ามีน้ำตาลปี๊บก็ใส่ได้นะคะแล้วก็น้ำเปล่าจ้ะพี่น้องน้ำเปล่านะคะ น้ำกระเทียมดองนะคะ กะปิจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใบผงชูรสนะคะใบชูรสจ้ะพี่น้องนะคะหรือใบคะน้าเม็กซิโกจ้ะเอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็คือผักชะยาจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นยายม้วนจะมาต้มปลาร้าที่จกมาจากไหนะคะพี่น้องยายม้วนก็จะมาต้มให้เนื้อปลาร้าเขาเปื่อยก่อนนะคะถึงจะไปทำการกรองอีกทีหนึ่งจ้าพี่น้องตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำกันเลยจ้านะคะสำหรับผู้ที่บ่กินปลาร้าดิบจ้าพี่น้องยายม้วนก็จะต้มจังซี่อยู่ตลอดนะคะเพราะว่าหมดแล้วก็จะต้มใหม่นะคะพี่น้องค่ะ ปลาร้าของเราก็เริ่มจะเปื่อยแล้วนะคะพี่น้องเริ่มจะเปื่อยแล้วนะคะ น้ำปลาแดกเขาก็ได้สุกแล้วนะคะพี่น้องแล้วก็เปื่อยเรียบร้อยนะคะเราก็จะยกลงจ้ะพี่น้องยกลงเพื่อจะไปให้เขาเย็นแล้วเขาจะมาทำการกรองอีกทีนะคะพี่น้องแล้วเขามาเตรียมเครื่องที่เขาจะปรุงปลาร้ากันเลยจ้านะคะ ก่อนอื่นยายม้วนก็จะข้างหม้อให้ร้อนก่อนนะคะแล้วก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปทอหน่วยไข่จ้ะพี่น้องโอ้น้ำตาล ก็จะเติมน้ำตาลปี๊บจ้ะพี่น้องน้ำตาลปี๊บลงไปทอหน่วยไข่นะคะ แล้วก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายจ้ะพี่น้องนะคะก็จะเคี่ยว เคี่ยวน้ำตาลให้เขาออกสีน้ำตาลนะคะพี่น้อง เพราะว่าเขาจะใส่น้ำตาลที่เขาเคี่ยวนี่ไปแต่งสีของปลาร้านะคะเพื่อให้รสชาติน่ากินจ้าพี่น้องจ้า ยายม้วนก็จะเคี่ยวด้วยไฟที่ร้อนๆนะคะ พอได้สีน้ำตาลเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะน้ำตาลเป็นสีน้ำตาลเขาก็จะ เติมน้ำกระเทียมดองลงไปเลยจ้านะคะ ในเมื่อว่าน้ำตาลมันโดนโดนความเย็นภายนอกเขาก็จะจับตัวกันแข็งนะคะติดหม้อจ้ะพี่น้องบ่ต้องตกใจนะคะเขาก็จะมาเคี่ยวด้วยความร้อนต่อไปเดี๋ยวเขาก็จะละลายนะคะพี่น้องค่ะ สีสันการเคี่ยวน้ำตาลก็จะได้ประมาณนี้จ้าพี่น้อง ก็จะไปแต่งสีของปลาร้านะคะจะบ่ได้ให้เขาไหม้แห้งนะคะพี่น้องพอได้สีน้ำตาลละจ้ะพองามตามต้องการนะคะพี่น้องคะ ตอนตั้งเตาแรกๆก็จะอยู่บนโต๊ะจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ต้องยกลงข้างล่างนะคะเพราะว่าเขาสูงกว่ากว่ากล้องจ้ะกว่าขากล้องนะคะก็ต้องยกลงมาข้างล่างนะคะพี่น้องคะหากความว่าน่าชมก็ขอประทานอภัยนะคะ สีน้ำตาลก็ สีที่เราเคี่ยวน้ำตาลก็ได้ที่แล้วนะคะเราก็จะมาเติมกระเทียมน้ำกระเทียมดองลงจ้าพี่น้องนะคะ เติมน้ำกระเทียมดองลงนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปให้น้ำตาลที่ติดหม้อเขาละลายออกค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมานำน้ำปลาร้าที่กรองไว้นะคะพี่น้องลงไป ต้มใส่กันนะคะน้ำปลาร้าที่ยายม้วนกรองไว้แล้วเรียบร้อยจ้ะ ยายม้วนก็จะกรองจะต้มให้เต็มหม้อแล้วจ้าพี่น้องต้มครั้งเดียวให้มันได้กินนานๆเลยนะคะเพราะว่าบ้านยายม้วนจะบ่ค่อยเน้นน้ำปลาปานใดจ้าจะ ใส่ปลาร้าเป็นหลักจ้ะพี่น้อง หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะสีสันนะคะน่าทานบ่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายม้วนก็จะไปเอาปลาร้ามาเติมอีกค่ะ เพราะว่าจะเติมให้เต็มหม้อนะคะพี่น้องค่ะ ยายม้วนก็กองไว้หลายอยู่จ้า เต็มหม้อเลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วยายม้วนก็จะเติมรสดีลงไปนะคะแล้วก็ชูรสลงไปประมาณช้อนช้อนช้อนแกงค่ะแล้วจ้าพี่น้องนะคะ ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสนะคะ ปลาร้าสูตรนี้ใส่แกงใส่ต้มนะคะพี่น้องใส่แกงใส่ต้มใส่ส้มตำได้หมดนะคะจะบ่มี น้ำกะปิจ้าพี่น้องเลยก็จะใส่กะปิลงไปนะคะน้ำกะปิลงไปใส่จ้าพี่น้อง แค่ช้อนเดียวนะคะกะปิปุกละสิบห้าบาทนะคะยายม้วนซื้อมาก็จะใส่แค่ช้อนเดียวจ้าพี่น้องนะคะ น้ำปลาร้าจะบ่มีความเหม็น ก็คือ นี่แหละค่ะใบ ผักชูรสจ้ะผักชูรสหรือผักไชยา หรือคะน้าเม็กซิโกล่ะค่ะเอื้อนหลายซื้อนะคะมะละกอกินใบเพิ่นก็เอื้อนจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บแล้วจ้าพี่น้องจ้าแซ่บแซ่บแล้วจ้านะคะ สีสันเป็นจังไดคะหน้าตาน่าทานบ่นะคะ บอกเลยว่าน้ำปลาร้าของยายม้วนบ่มีเหม็นนะคะจะใส่ส้มตำก็อร่อยนะคะใส่แกงใส่ต้มได้หมดนะคะ ถ้าปลาร้าของที่พี่น้องสิต้มกินนะคะถ้าหากพี่น้องสิต้มกินถ้าหากชิมเบิ่งนะคะถ้าหากเกลือ จะใส่เกลือก็ชิมก่อนค่ะว่าปลาร้าของเฮาเค็มบ่ถ้ามันเค็มก็คือบ่ต้องเติมเกลือนะคะถ้ามันไม่เค็ม บ่นัวก็เติมเกลือจ้าพี่น้องนะคะ เสร็จเรียบร้อยเขาก็จะมาทำการกรองเลยค่ะพี่น้อง เขาจะกรองปลาร้ากรองอีกทีจ้าพี่น้องกรองเสร็จเรียบร้อยพอเขาเย็นยายม้วนก็จะเก็บใส่ กระปุกนะคะไว้ถ้ากินค่ะพี่น้องกินหมดแล้วก็จะต้มใหม่นะคะพี่น้องค่ะ ก็เรียบร้อยเพียงแค่นี้นะคะพี่น้องเสร็จสิ้นเสร็จสิ้นอัน โอ้ยแต่มันเว้ายากเสร็จสิ้นลงไปแล้วค่ะพี่น้องในการต้มปลาร้านะคะยายม้วนก็จะกรองไว้ถ้ากินนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็ใส่กระปุกไว้เรียบร้อยนะคะพี่น้องสูตรปลาร้านี่เพิ่นสิว่าเฮ็ดจั่งใดยายม้วนน่ะสิบอกนะคะเพราะว่าสูตรปลาร้านี่ปลาร้าหนึ่งกิโลจ้าพี่น้องแล้วก็น้ำอีกหนึ่งกิโลนะคะพี่น้องน้ำเปล่าจ้าแล้วก็น้ำตาลประมาณสองช้อนนะคะสองช้อนโต๊ะจ้าพี่น้องแล้วก็น้ำตาลปี๊บอีกประมาณทอหน่วยไข่นะคะพี่น้องชูรสรสดีตามที่ยายม้วนบอกมาแต่ข้างต้นล่ะค่ะพี่น้องคะหากชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายม้วนและก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายม้วนคนเดิมนะคะพี่น้องค่ะก็เสร็จเรียบร้อยในการกรองปลาร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ายายม้วนก็จะขอตัวไปเพียงซ้ำนี้นะคะสวัสดีค่ะ